ก็เบิ่ง
ปกติกรีดยางสวนอยู่ไสได้สวน
ไอ้เก็บ หน่อไม้อยู่ทางใต้มั้งครับเบิ่งดูแลทางใต้มั้ง ไปเก็บหน่อไม้นะครับขาย
มื้อนี้สิเตือนห้ามไประรานผู้อื่น
มาพี่มาพี่ไปนั่งพี่
นี่
ไป
ห้ามไประรานผู้อื่นห้ามถืออาวุธ
นั่งลง นั่งลงนั่งลงไม่หัน
เข้าใจป่ะนั่งลง มัน
นั่งลงดีๆ
ถือว่าไป รบกวน ความสงบสุขของ อ่าเพื่อนบ้าน
รบกวนซุมื้อนะครับ
เออสร้าง
ตียามมื้อคืน
ความเดือดร้อนรำคาญ
ก่อความเดือดร้อนรำคาญ
ห้องอยู่เดียว
เออ
เบิ่งดูห้างมัน ห้างโลกห้างลาง
ทำให้ชุมชนนี่
เบิ่งเอาพี่น้องมันจะอยู่ได้บ่จังซี่
บ่มีความสงบสุข
หึ
ตำรวจอะ จำเป็นต้องออกมาตรวจ
ปัญหาของชาติ ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน
เข้าใจปะ
นะจนไฟไหม้ดากตั้งมาใหม่มันนี่เนาะ ปวดพัว
เรียนเป็นของมาแล้วบ่
เอื้อยมันกำลังลงมาครับไอ้เอื้อยมันบอกว่าได้ครับ
อืม
รับปากอยู่บ่เรื่องใด
ครับผม
เฮ็ดได้บ่รับปาก
ครับได้อยู่ครับ
ได้ครับ
ได้ว่าจังได
หลายเทื่อแล้ว
มึงลูกแขน
ไม่ทำครับ
ไม่ทำคำว่าบ่ทำบ่ทำมีหยัง
ครับ บ่รบกวนคนอื่นครับ
เออคนอื่นคือไผมันมีบ้านสองหลังสามหลังอยู่นี่
ไม่ทำร้ายครับ ครับ
มึงดูยายเราเบิ่งดูหุ่นหุ่นน่ะ
ข้างเคียงครับ
เราก็มาฟังคือกันเออบ้านข้างเคียง
ครับ
อย่าเฮ็ดได้ปะนี่ได้
ครับ
โอเค
ผมกับผู้ชายผู้เดียวละอยู่นี่ส่วนมากมีแต่ผู้หญิงใหญ่กับอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวมื้อนี้สิลงโทษดันพื้นสิบเทื่อ
ครับ ครับผมครับ
เอาดันพื้นสิบเทื่อด้วยออกกำลังกาย นับพร้อมนับแห้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ครบครับ
ครบครับ
โอเคดีมาก
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นเอื้อยบ่
จ้า
เออเอาเอาบัตรประชาชนให้ตำรวจถ่ายไปนะ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อนี้หรือมื้ออื่นหรือมื้อใดก็แล้วแต่ ตอนนี้ถือว่ามีความผิดแล้ว มื้อนี้สิเตือน ครั้งต่อไปนี่สิบ่ได้คุยแบบนี้ ถือว่าเป็นการกระทำความผิดซ้ำซาก
ก่อความเดือดร้อนให้ไทบ้านไทซองบ้านข้างเคียง
รับทราบ โอเค
ถ้าสมมุติว่าหลังจากนี้นะครับ
บ่ได้หลับได้นอน กลางเว้นก็
แกไป
ห่วย ตายมิดอิงติ้ง
ละล้างหรือว่าก่อกวนผมอีก
กลางคืนมาเบิด
ว่ามันมันเป็นมาตลอดเลยนะครับบางทีแกก็ออกมาหน้าบ้านห้องด่าผมจังซี่นะ
มือเบิดคืน ก็เลยเอาญาตินะครับผมมารับทราบนำ
มานั่งหน้าบ้าน ถ้าผมออกมานั่งหน้าบ้านนี่บ่ได้เลยเด้ครับ
นะครับ มันจะฝ่าลงไปมาพี่มาฟังพี่มาฟัง
อย่าเฮ็ดได้เฮ็ดได้
ครับ
มา
เข้าใจปะ
ครับ
สมมุติว่าสมมุติว่าผมออกมานั่งหน้าบ้านนั่งกินน้ำอยู่หน้าบ้านแกสิฮ้องด่าผมทันทีเลยเด้
ฮะ เขาไปเรื่อยบ่ ฮะมันมีถ่ายรูปกันเป็น
อืม
แต่คันผมเข้าไปในบ้านนี่แกสิ
เป็น
สิถ่าย
บ่ปากนะ
เป็นที่รู้จักว่า
แต่พอผมย่างออกมาหน้าบ้านประมาณเที่ยงหรือบ่ายจังซี้
ได้บอกญาติพี่น้องให้ว่ากล่าวตักเตือน
แกสิมีเสียงฮ้องออกมาเลย
อืม อืม จักมันผิดมันมันฉิวอีหยังเฮาที
บ่รู้ครับบักควายบักสัตว์ฮ้องมาหมดแหละครับ
อืม เออโอ
อ่าโอเคโอเค้เอาถ่ายรูปนี่ดิ